ภพแม้ชั่วขณะดีดนิ้วมือก็ยังน่ารังเกียจ ภิกขุทั้งหลาย คูถแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย มูดแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย น้ำลายแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย หนองแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย โลหิตแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ นิเทศสี่ว่าด้วยลักษณะแห่งตัณหาจบ